สวัสดีคุณสาธิตครับผม
สวัสดีครับ ผมสาธิตครับ
เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศนะครับ การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ ระหว่างสีฟ้าและสีชมพู
ครับผมนะครับพี่แต๊บพูดไปเลยครับ ไม่เคยดูบอล
อ้าว โอ้ย
ครับผม
เอาละฮะขอเสียงกองเชียร์หน่อย สีฟ้าของเราต้องบอกตามตรงนะครับ เรื่องฟุตบอลอาจจะไม่ค่อยถนัด เพราะว่าปกติเราขี่ม้ากับตีกอล์ฟสองอย่างนะครับผม
ครับ โอ้โห โอ้โห
บางทีก็เป็นม้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ
<laughs> คนละแบบแล้วนะครับเอาละ
กองเชียร์สีฟ้าขอเสียงหน่อยครับ คุณเลวครับ
อะไรครับ
สีฟ้าไปแล้วให้คุณพูดถึงสีชมพูหน่อยครับ
สีชมพูนี่ผมรู้จักดีนะครับสองกองหน้านะครับนำทีมโดยเป๊กเปรมนัสและน็อตอัคนัทนี่คือตัวบอลโรงเรียนเลย
ครับผม ครับผม
นะครับส่วนตัวบอลโรงแรมนะครับนำทีมโดยนาวีนะครับ
ครับผมโรงแรมไหนครับ
หลายโรงแรมครับอ่ะขอเสียงนะครับกองเชียร์สีชมพูเลยเลย โอ้โหนี่นะครับโอ้โหตอนนี้นะฮะกำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ ครับผม ตอนนี้นะครับสัญญาณภาพเรานะครับถ่ายทอดไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เรียบร้อยนะครับผม
กอง
แล้วก็ <laughs> นี่เป็นแค่การวอร์มเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นการเดาะบอลโชว์ของคุณเป๊กเปรมนัสครับขอเสียงปรบมือ
โอ้โห นี่นะครับ
นะครับผม แต่ละคนเตรียมพร้อมมาเรียกว่าเต็มร้อยนะครับ
นะ เราจะทำการแข่งขันกันนะครับครึ่งละ
ครับ